ว่าคิดอะไร ตามสัญญานะพ่อไม่เมินนะพ่อนะ ตามสัญญาวันที่เช้าสี่หมดมือหมดเวรนะพ่อนะ เอ้าก็ตามสัญญานะ พ่อว่าอะไรว่าว่าตามสัญญานะ ตามสัญญาวันนี้วันที่เช้าสี่ใช่ไหม อีนั่งราฝันได้ช้องช้องพ่อแม่มาพ่อแม่มาพ่อ เข้าฝันนะ เฉลยวันที่เช้าสี่อ้าวก็เฉลยแบบนี้อ่ะ อืม กับว่าฝันกับว่าฝัน ฝันได้ท้องท้องวันที่เช้าสี่ว่าสัน อืม น่ารักพ่อกับเฉลยให้เลย เออ ก็คือง่ายแต่พ่อว่าสัน ว่าอะไรงากจักไหมเฉลยวันที่เช้าสี่อืม พ่อลูกหลานถึงไม่โฉกไม่หลับไม่โฉกไม่หวานว่าพ่อ พ่อคือว่าไปชื่ออยู่ เนี่ยฮะ ประทับครูที่ผักขาวว่าที่ดีที่ดี
อืมแม่นปู
จังถือไม่โฉกไม่หลับไม่โฉกไม่หวานว่าว่าพ่อ ก็แม่นถัดตัว พ่อก็นั่งบอกคือมัน วันที่เช้าสี่ ใครซื้อวันที่เช้าสี่ จะมีโชคแล้วจะได้รางวัลพ่อกับว่าจังสี่เลย พ่อ มาถ่ายกระโดดแล้วเลยไปยึดมันถือว่าเอ็งนั่งงกยากว่าเอาชุดกันไป
ชุดกันแปดเสียจวนบ่ปู
เออไม่หาชุดกันไป แปลกๆเนาะ
เสียจวนผ้าบาปู
พอพอน้ำมันเก้าเกตเติมแล้วรวยเติมแล้วรวย ยังเหลืออีกไหมพ่อไม่เหลือแล้ว
เหลือเลย
ผู้ใดก็อยากร่ำอยากรวยไปเติมเมื่อ น้ำมันเก้าเกต ไปกลับได้ไปกลับได้พ่อก็ยังว่านะ พ่อว่าเปลี่ยนแปลงปีน้ำมันว่าเปลี่ยนแปลง น้ำมันเก้าเกตเติมแล้วรวยเติมแล้วรวยไม่เปลี่ยนแปลง พ่อเปลี่ยนชักเป็นยังพ่อ ไม่ได้ เขาเขียนไว้แล้วแพงแค่ไหนก็ต้องซื้อ เพราะว่า น้ำมันมันจะหมด หูจักว่า ต้องหาชื่อให้มันได้ ต้องหาเติมให้มันได้ เก้าเอ็ด ไปกลับได้ ทั่วประเทศ เออประเทศนอกก็ซื้อได้ประเทศไทยก็ซื้อได้ประเทศลาวก็ซื้อได้ เติมได้วะเพราะว่ามีทั่วสารทิศเพียงแต่ว่าบางปั๊มหมด บางปั๊มเหลือนิดหน่อย บางปั๊มกำลังจะปล่อยออกมา ครั้งแรกนะ ชุดกันแปดก็ไม่เพื่อนโอ้ยว่าเสียเสือนผ้าว่าไปทั่วทั่ว พ่อชุดกันแปดตัวไหนพอแต่เก้าเก๊กสิพ่อ หันเก้าเก๊กน่ะ มันเต็มร้ายน่ะที่ใช้ความรายการแปดก็คือเก้าแปด แม่นวะ ป้าคืออยู่ไกลกันแท้พ่อว่าจะ เอามันก็ว่าไกลกันเนาะมันก็อยู่รักมองนั่นว่าไว้ไว้นั่น เอา พิจารณาด่วนพิจารณาด่วน กุญแจว่าเรื่องกุญแจอีกก็เรื่องบัต
แม่นปู
เออแค่อยากให้ที่พ่อว่าเรื่องกุญแจ เออเปิดขุมทรัพย์ เปิดหีบสมบัติ เมื่อนั่นที่ว่าให้ฟังแล้วบาท เมื่อวันที่สิบเก้าจำได้วะ ทวนความเก่าความหลังกันเริ่มจำได้ไหม
ครับ ครับ
วันที่สิบเก้าพ่อจะเปิดกุนะ พ่อจะเปิดหีบสมบัติพอว่าจังที่เห็นปะ เออบาทหนึ่งเบาครับโอ้โห โอ้พันเผาสมบัติเนี่ย ที่สามเหลี่ยมทองคำ กูสมบัติไม่จะสมบัติเออ หลายหลาย ปูพุ่มก็เลยว่าได้ไปใส่ เป่าตะกูสมบัติอยู่แต่ว่ากุญแจผู้ใดถือหูจักว่าผู้ใดถือ ปูตาถือเอง ปูตาเป็นคนถือเอง ปูพุ่มไม่สามารถที่จะเปิดได้ถ้าปูตาไม่ให้ แล้วปูตา จะเปิดได้เมื่อตอนไหนตอนที่ปูชีพระขาวถ่าย รู้จักไหม แต่ว่ามือมันหวมตัวจักนอน วันที่สิบเก้าหวมตัวนี้ เพราะว่ามันหลายกระฉัดไหมวะ คุณแกก็หายแอวมากกันกว่าพกแอวมากใช้แอว ก็เลยเอาเบอร์ หนึ่งที เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่เท่านั้นเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่เท่านั้นพอว่า เอาไปเลยมาจ้ะเอา พ่วงนี่คิวให้ไปเลย โอ้พุ่มจับถือจับผิดเพราะว่ามันไม่หลายเบอร์ละ ก็เลยไปเปิดวันที่สิบเก้า หมุนหมุนเอาที่ที่หมุน ว่าออกมา
อืม
หมุนจังไหนก็ว่าออก แต่ปูพุ่มก็เฉยปูพุ่มเฉย ถูกอยากห้วนห้วน เหมือนว่ามีอะไรเกิดขึ้น บาดนี่ลูกหลานมาท่วงพอไรวะ พ่อคือว่าเปิดกุสมบัติ ลูกหลานคือบ่ได้ว่าสั่นว่า เขามาทอพอหรอก
อืม
พ่อก็เลยมาตรวจตรา ก็เลยมาตรวจตราดูวันที่เช้าถอง ตรวจตาไปตรวจตาว่า
ตรวจตาเนาะปู
มันทำไมไม่ใช่
อืม
พ่อก็เลยหาเบอร์ หา กุญแจเบอร์ไหน โอ้ยบัดใจแท้มันกุญแจเบอร์ยี่สิบสี่ มันว่ามันเบอร์สิบสี่ ไปหมดไว้ดูโอ้โหไปหมดไว้ดู หมดปั๊บ ไหลออกมารัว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 ป้าที่เขา ไม่ว่าว่าอะไรมันว่าถือมันกับว่าออกเนาะ ว่าใจแท้อันไหนถือว่าจังออก เพราะเราอยากหัวนางว่ะ ไหลรัวรัวเนาะว่าลงมาหาเข่งไปจังมือ
ครับ
อันว่าถือผันว่าใด
อืม
อันถือผันไหลรัวรัวออกมาพันใด แปลกว่ะ เอาเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ทำไม สมบัติ ถึงออกมาได้ เพราะว่ากุญแจเบอร์ยี่สิบสี่
อืม
ไม่ใช่สิบสี่เพราะว่าสิบสี่หมุนแล้วไม่ออก อืม ถูกต้องไหม
ครับผม
พ่อก็เลยเฉลยวันที่ เก้าสี่ มาต้องมาตอบรับตอบ จ้า จ้า วัฒกาเนาะ จ้า จ้ามา ไหนว่าว่า
อืม
เช้าที่ถูกต้องแล้วจ้า จ้าเห็นไหมตอบพ่อนะ นั่น ขักแน่วะ ได้ยินไหม เช้าที่ใช่ไหม เปล่าวะ เห็นไหมแม้แต่การนั้นตอบรับเลย
เออ
นั่นแหละมีองค์ประกอบทุกอย่าง คักแน่นะอีพ่อกระดาษว่า
จ้ะ
แต่ว่าจ้าจ้าถ้าตัวเราว่าโน่เราวังคู่ คือโต๊ะว่าท่านได้วิ่งเนี่ย มันเป็นจังสันเลยต้องจ้าจ้าไว้ก่อ
อืม
น ทำอะไรเท้าที่ใช่ไหม จ้า
นั่น
ข้างในวะ แม้แต่กายังเป็นใจเลย
อืม
เห็นไหม นี่คือคำเฉลย พอมันคือว่าได้ได้พวกเป็นมันถือว่าได้ เพราะว่าการร้องทักแล้วนะอืม พิจารณาด่วนมันเป็นจังค่ะ เพราะว่าขุดแกงว่าอะไรเบอร์เช้าสี่เช้าสี่เช้าสี่
อืม
ถูกต้องไหม
ครับผม
อืม มา บานิตาตาว่าจังว่า ว่าเสียงนอนหวาน ว่าหันว่าเสียงนอนหวานพอวันนี้ว่าเสียงในพอว่าอืม นั่งหลักถึงไม่โศกไม่รักไม่โศกไม่หวานนะลูก ช่วยกันใช้ช่วยกันถางแล้วลูกเต้า ที่พ่อว่างงานไว้ อืม ถามว่าอีนั่งหลาบอกไปบอกเราแล้วลูกเต้า
อื
คือได้เฮ็ดได้ทางหรือเปล่า ได้คุกนำว่าได้ก็ท้าได้ทางประตูโค้งประตูโค้งก็กำลังจะได้ช่างแต่รอช่างถืออยู่ เพราะว่าช่างทำไมถึงถือจัง พ่อพาไปตรวจตาแล้วนะ
อืม
ไปตรวจตา องค์พระสังกัจจายแล้วนะ ปรากฏว่า ผ่านหรือไม่ผ่าน ไปตรวจตาแล้วนะช่างถือไปตรวจตาแล้วนะ อันที่เขียนไว้ทะดือไม่ผ่าน
อืม
อืม เอ้าไปเขียนไว้แล้วบอกช่างถือเขียนไว้
เขียนไหมนะปู
เขียนยังเขียนจังค่ะ ความสูงห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
ทำไมไม่เขียนดวงตามีสองดวงตา
อืม
ก็รังบอกว่าไปตรวจตาตรวจตา อืม พันตรวจตาถูกต้องเลย อืมขั้นตรวจสะดือว่าถูก เพราะว่าพ่อบอกว่าไปตรวจตาใช่ไหม
ค่ะ
ตรวจตาพระ พระสังฆจารย์ ว่าได้ไปตรวจตา พระอนันตนาคราชนะ เมื่อนี้ไม่ตรวจตาเพราะว่าผ่านเลย แต่ไปตรวจตาพระสังฆจารย์
ค่ะ
ว่ามีกี่ดวง ไปตรวจแล้วมีสองดวง ว่าหอด ว่าหอดทีหรือสองดวง
ครับ
ไม่สองดวง อันไหนอีกพอรู้ว่าอันไหนอีกเราไม่สองเราไม่หยัง โอ้คิดแต่ว่าว่าบนหมด ปวดตามีตาสองตา ปวดแขนมีแขนสองแขนนะ ก็มีแค่นี้นะ ไม่มีอะไรมากมายนะ ก็มีแค่นี้ โปรดพิจารณาญาณในการจับฉลาก
อืม
เพราะนั่งอยู่ข้างหลังก็มีฉลาก ฉลากที่ซื้อแล้วถูกต้องหรือเปล่าพ่อถูก เพราะว่าสิไปขืนเลยนี่อีพอว่าว่าค่ะ ว่าสิไปขืนจุดถามไปนะพอว่าค่ะ คือว่าคักว่าแล้วเพราะ ถามไปเอาว่ากองเอเร่เต็มเฮียนมุ่งเฮียนก็ได้ได้พออย่างนี้ว่าท่านว่า ข้อย่างว่าได้ว่าค่ะ พ่อเรายังปืนกันยังว่าว่าที่แรกพ่อว่าได้ว่ายังว่าทะลุเลย
อืม
พ่อพบจุดถามไปพ่อก็ว่าอย่างนี้ เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์เพราะว่า ว่านี้พ่อพกปืนพ่อพกปืนพ่อก็ว่าอ้าวพ่อพกอีหลี ว่าไม่เราเรียนได้ของแท้นะ พ่อพกเหมือนเดิม พกจุดถามไป พอพ่อพกเอ็มที่พกพกไปหนัง มันเจ็บหนัก พกจุดถามไป ยิงถามนะ ปังปังปัง